予言してやるよ。もう数刻で状況は一変する。
空腹か、ロクロータ。
สวัสดีครับ และนี่คือ DN หามาเล่า โดยในวันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงประวัติตัวละครในเรื่องสุขาวดีอเวจีกันอีกแล้ว โดยที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดแต่ตัวละครที่สำคัญสำคัญมาก ในวันนี้เราจะมาพูดถึงนักโทษอีกหนึ่งคนที่ทุกคนดูมังงะและอนิเมะต้องจดจำเขา ยักษ์แห่งบิเซนโรคุโรตะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลย ในอดีตครับโรคุโรตะเกิดมาเป็นทารกตัวใหญ่ที่มีพ่อแม่ที่รัก เมื่อร่างกายของเขาเริ่มพัฒนาไม่เต็มที่ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินและเล่นทุกอย่างด้วยมือของเขา ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของทั้งพ่อและแม่ และทั้งหมู่บ้าน เนื่องจากพฤติกรรมแบบเด็กๆทำให้เขาควบคุมไม่ได้ จากนั้นเป็นต้นมาเขาเติบโตในจังหวะบิเซนบนภูเขา สร้างความหวาดกลัวด้วยการอาละวาดและความหิวโหยอย่างต่อเนื่องทำให้เขาเป็นที่รู้จักในนามยักษ์แห่งบิเซน ซึ่งหมายหัวว่าเป็นอาชญากรถึงแก่ความตาย บุคลิกภาพครับโรคุโรตะเป็นบุคคลที่มีความรุนแรงอย่างโหดเหี้ยม และออกอาละวาดแบบสัตว์ป่า ซึ่งทำให้บุคคลรอบตัวของเขาตกอยู่ในอันตราย นอกจากนี้เขายังหิวโหยอย่างต่อเนื่อง จนถึงจุดที่ท้องเขาจะส่งเสียงคำรามดังลั่น และทำให้เขาร้องไห้หากเขาไม่ได้กินนานเกินไป โดยไม่มีเศษอาหารแม้แต่ชิ้นเดียว ในขณะที่ปรากฏตัว และแสดงท่าทางเป็นสัตว์ประหลาดบนพื้นผิว พฤติกรรมของโรคุโรตะนั้นแท้จริงแล้วเป็นมารยาทของเด็ก เนื่องจากยักษ์เป็นเพียงเด็กชายตัวเล็กตัวใหญ่ที่ต้องการเล่น และสนองความหิวกระหายที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเขา เป็นเพราะความคิดที่เป็นเด็กของเขาทำให้โรคุโรตะขาดความมั่นใจในการสื่อสารกับผู้อื่นเช่นกันครับ ความสามารถและพลัง โรคุโรตะครับถูกหมายหัวว่าเป็นอาชญากรประหาร จึงถูกมองว่าเป็นบุคคลที่อันตรายอย่างยิ่ง ที่ไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้ จากบรรดานักโทษประหารจำนวนมาก ที่รวมตัวกันเพื่อเดินทางไปยังชินเซินเกียว โรคุโรตะครับได้ทำการทำเครื่องหมายจากผู้ติดตามของโชกุนว่า เป็นหนึ่งในผู้สมัครที่โดดเด่นที่สุดสำหรับภารกิจนี้ เมื่อขึ้นฝั่งที่เกาะ โรคุโรตะครับสามารถสังหารยามาดะอาซาเอมอนเอนเซนซึ่งเป็นสมาชิกระดับสูงสุดของตระกูลยามาดะได้อย่างง่ายดายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ข้อพิสูจน์อีกประการหนึ่งครับเกี่ยวกับความน่าเกรงขามของเขา คือวิธีที่เขาโจมตีกาบิมารุที่อยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากในการต่อสู้ตัวต่อตัว เนื่องจากชิโนบิในตำนานตัดสินใจว่าเขาจะตายทันทีหากต่อสู้กับเขาในระยะประชิด และไม่มีคลังแสงของนินจาระยะไกลใดที่สามารถต่อสู้กับเขาได้ ซึ่งท้ายที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าโรคุโรตะนั้นจะถูกกำจัดได้ก็ต่อเมื่อเขามีคู่หูที่ต่อสู้เคียงข้างเขา มาถึงความสามารถทางกายภาพกันบ้าง ตั้งแต่เขายังเป็นทารกครับ โรคุโรตะเกิดมาพร้อมกับความแข็งแกร่งทางร่างกายอย่างมาก ซึ่งทำให้เขาฆ่าพ่อแม่ และเข่นฆ่าทั้งหมู่บ้านอย่างไร้การควบคุม พลังทำลายล้างในมือของเขา รุนแรงพอที่จะสร้างหลุมอุกกาบาตบนพื้นดิน และฆ่าคนได้อย่างง่ายดายในทันที โดยใช้ฝ่ามือฟาดเพียงครั้งเดียว ในขณะที่เขาทำลายร่างกายครึ่งบนของเอนเซนทั้งหมด มันแรงมากที่จะส่งเขาบินได้ ในการต่อสู้กับกาบิมารุ โรคุโรตะครับสามารถคว้าต้นไม้ขึ้นมาจากพื้นได้อย่างง่ายดายด้วยมือข้างเดียว และขว้างไปทางเขาไซงิริครับเปรียบการโจมตีด้วยฝ่ามือของโรคุตะว่าเหมือนกับการโจมตีปืนใหญ่ แม้แต่กาบิมารุครับที่มีพละกำลังเหนือมนุษย์ในการเคลื่อนย้ายศัตรูที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเขา ยังยอมรับว่าโรคุโรตะครับทุบเขาด้วยพละกำลัง และไม่สามารถป้องกันตัวได้ เพราะด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้ว่าโรคุโรตะครับจะมีขนาดที่ใหญ่โต แต่ก็มีความเร็วและปฏิกิริยาตอบสนองที่เหนือมนุษย์ทำให้กาบิมารุตื่นตัวเต็มที่จากการโจมตีด้วยฝ่ามืออย่างรวดเร็ว เขาเร็วพอที่จะจับกาบิมารุด้วยความประหลาดใจหลังจากที่เขาเอื้อมมือจากระยะกลาง เพื่อกระแทกเขาลงกับพื้น นอกจากนี้เขายังกระโดดออกจากการโจมตีด้วยดาบของไซงิริอย่างรวดเร็ว หลังจากล้มลงกับพื้นเพียงชั่วครู่ นอกจากความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์อันมหาศาลของเขาแล้ว โรคุตะครับยังมีความทนทานเหนือมนุษย์อย่างมาก เนื่องจากเขาใช้ทาโอเคลือบร่างกาย โดยไม่รู้ตัวตามที่ไซงิริสัมผัสได้ ความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาเทียบได้กับความแข็งแกร่งของอิวางาคุเระชิโนบิในกาเบะมารุ ในบันทึกของเขาในฐานะอาชญากร โรคุโรตะครับเป็นที่รู้กันว่าสามารถต้านทานการถูกแทงด้วยอาวุธมีด ดาบหรือหอก ซึ่งเห็นได้ชัดในการต่อสู้กับไซงิริ เนื่องจากดาบของอาซามอนไม่สามารถโจมตีแขนขาของเขาได้ นอกจากนี้เขายังสามารถทนต่อแรงเตะที่รุนแรงจากกาเบะมารุ ซึ่งมือและขาเปล่าสามารถเจาะร่างกายของสิ่งมีชีวิตใดๆได้อย่างง่ายดาย และไม่ได้รับการบาดเจ็บจากการระดมยิงของก้อนหินโดยชิโนบิ นี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของโรคุโรตะครับ ยักษ์แห่งบิเซน ซึ่งเป็นตัวละครที่น่าประหลาดใจมากครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ DN หามาเล่า เล่าเรื่องไหน เล่าตัวละครไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ สำหรับวันนี้ DN ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ